ครับกันเลยครับสวยเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับไปดิไอ้นั้นกินอะไรครับไปดิครับไปดิครับไปดิครับ
พบกับผมช่อง พายส่งเสด็จนะครับ
เฮ้ย
วันนี้มาร่วมทำบุญกับน้องไพวัดนะครับ น้องไพวัดก็ขอบคุณ แม่ FC นะครับ ที่
อ๋อ
ได้ร่วมทำบุญกับ ยายทวดทองคำนะครับ วันนี้จะให้น้องไพวัด เป็นคนมอบ บุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ได้มะม่วงเป็นรางวัลแล้ว วันนี้สุดรอ
หูหายครับหูหาย ตุ้มหูหายข้างหนึ่งครับหูหลุดครับ
วันนี้หูหายไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องวัดเป็นตัวแทน ของ ยายทวดทองคำด้วยนะครับ วันนี้ยายทวดมาไม่ได้ก็เอาน้องไพวัดนี่เลยครับ
กินยา ไป ป่า เขาใส่
พูนไปเลยไปพูนเลย
มามา เอายาให้กินเนี่ยจังหน่อย เอาละ ครับไปดีเลยครับด้วยเลยครับ นี่ครับยาสั่นบ่ กินโค้งนี่
มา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  วันนี้ดูสุดหล่อเลย มาเลยแล้วไป มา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  ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่ได้ โอนคะแนนมาให้กับ พ่อควานแม่ควานได้ทำบุญนะครับร่วมทำบุญ สร้างอุโบสถนะครับ วันนี้ให้น้องไพวัดเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ
ตัวหนาวัดปูน
อันนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้
พูดไปทางพูดทาง
ไปเอาหน้าบูดข้างบูดก็ได้หลังบูดก็ได้
ตั้งหมดเลยป้า เนี่ยเก่งชุด เนี่ยคุณลูกรอ
น้ำยางเขาสะบัดตูดก็ดี
มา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 
เอาตรงหน้าโบสถ์เลยนะครับ
อ่อนนี่
นี่โบสถ์หลังนี้นะครับ ข้างบนเสร็จไปแล้วเหลือข้างล่างนะครับเหลือตรงกลางกับข้างล่างนะครับ งบอยู่ที่30 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข้างบน ให้คุณป้าเป็นตัวแทน ของ
ทั้งที่บอก
ฝ่ายสังฆราชนะครับ
บนสูงนะบน มามา มาบนสูงมา
วันที่สวยก็เร็ววันที่แนวกินดี
มาเนี่ยมา
สวยก่อนเลยวันนี้สวยก่อน
ครับแล้วเลย เจ็บไหมบนมา
วันที่สวยเร็ววันที่แนวกินดี
บนเฮาดิ บนสูงบนเฮา
สวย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 ลูกสวยสวยสวย
ครับเร็วครับเร็วครับ
ครับ
อ๋ออย่าเดินอย่าเดิน
ไปให้ต้องไปเลย
อีเฮา
ให้น้องวัดเป็นตัวแทนนะครับกับ
นั่งลงนะโอมนั่งลงจับลง
คุณป้านะครับ
โอมนั่งลง
นอนลงนอนลง
โอมนั่งลงจับ
เอ
จับไปดิ
อเก่งเก่งเก่งเจ็บเจ็บนอนลง
จับ
ลูกพี่อยู่ทางนี้
เอา
ลูกพี่อยู่ข้างนี้หับไปเลย
เอานิ่ง
เอา
นิ่งเอา
มันอยู่ทางนี้ป้าอยู่ทางนานี่
นิ่ง
นอนนะ
บนสูงขึ้นเลยเอา
บน
บนดีๆบนดีๆ
สวยมาก
โว้แน่นอนซ้ายก็บ่บ่
สวยจริงๆนะครับ
เอาละ เอานิ่งนิ่งเฮ้ย
เอา
เดี๋ยวนะนิ่ง
ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับที่มาเป็นสะพานบุญให้กับ
เอาละ
ทางวัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
คิดว่าอะไรเดี๋ยวทำให้คิด
จำชื่อไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ได้ 5,000 คะแนนนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เอาละ เอากี่
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
น่าตอนเรา
ที่
เอานิ่งเอานิ่ง
ได้บริจาค
ไม่
มาสมทบสร้างศาลาไอ้โบสถ์นะครับ
เอานิ่ง
ก็คุณยายมอบเลยครับคุณยาย
นิ่งเลยนิ่ง
จ้า
ครับ
นี่จะบันครับ
สาธุด้วยนะครับเนี่ยน้องไพวัฒน์ก็จะรับอย่างเดียว
อ๋อ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ใหม่เนี่ยเรื่อยๆพวกประกอบจริงเหรอ
เอาละ
น้องไพวัดด้วยทำบุญนะครับวันนี้อ้าวจะเล่นแล้วน้องไพวัดโน่
ลุกขึ้นดิ
<laughs> ชุดสวยๆจะพังหมดแล้วน้อง
โอ้ยเมื่อแล้วชุดนั้น
เขาบ่ได้
เอา
สงสัยไม่ได้กินแล้วจะหาเรื่องแน่น้องไพวัดเนี่ย
ครับเป็น
กินไอติมมาละกินไอติมมาเอารางวัลไอติมหนึ่งแท่ง
หวานเย็นๆให้น้องช้างก็ได้นะครับ
เอาไอติมให้ในเบิ้งแท่งหนึ่ง เอารสนมเด้อ กูกินบ่นี่
กิน กินมาตัวอย่าง
แกะให้เนี่ย
อย่างบัวบานยังกินดี
นั่นนะบัวบ้านนี่
กินเบิด
น้องทรงเสด็จเนาะ
กินเลยเว้ย
มากินจะไหนบนสูงครับแล้วครับก่อน
แม่นเหรออ่ะ
ครับแล้วมา
เอาให้เอานี่เอา
ครับพี่
นี่ตายเอา
มา
โอ้ยไม่พูด ให้กินก่อนนะครับเอ็นที่สื่อให้กินเองเอากินเป็นตัวอย่าง
เอา เก็บเลยเก็บเลยโอ้ย
ใส่ปากเลย
อ้ามน้องไผ่วัดได้กินไอติมนะครับวันนี้
เอา
อ้ำ อุ้ยหวานอร่อย โอ
ยังสิบ่กินกินหมดต้น้ ต่างมูนี่ยังได้สิกินเลือก
อร่อยมาก
แนวนี้
ไอ้ไม่มีอะไรกินกินได้ทุกอย่างน้องไผ่วัดติดใจแล้วไปดูรอบบูธนะครับ
เอา ครับไปดีครับสวย
ครับช่วยกันแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เอาแล้ว เอาอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ ทางยายทวดก็จะไลฟ์สดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณค่ำๆนั่นนะครับ หัวอาหารก็ <coughs> ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูไพวัดนานๆมาทีนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนให้กับคุณยายทวดด้วยนะครับค่ำๆครับ ประมาณ 6 โมง ถึงทุ่มแล้วครับค่ำๆก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนให้กับคุณยายด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องน้องทรงเสด็จด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ